เป็นคม ทรงผมแล้วก็ดูยุ่งเหยิง กระเป๋ากระเซาะกระเซิงกางเกงแล้วก็ดูเธอ
ตอนนั้นการถ่ายหนังในฮ่องกงเน่ะ ปรมาจารย์หลัวเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่
นี่เชิญครับขี่มาห้าสิบถ่ายรูปกับอินเตอร์แดงอิมพอร์ตสิบห้าก็พอครับว้าวว้าวว้าวมา
พี่ใหญ่หลายปีวันนี้ผมหาโอกาสมาตลอดอยากเชิดชูจิตวิญญาณสตันแมนของเราต้อง
เสียงที่คุ้นเคยกับคนไทยมาตลอด สามสิบสาม ปีนะโตมากับ
เสียงทุ้มๆ
นี่เลย
เสียงหล่อๆ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เออเราจะดูตลอดเลยนะฮะอ่ะโดยในรายการนี่แหละฮะพี่โตก็บอกว่าเนี่ยสงกรานต์ปีหน้าก็จะครบ สามสิบสาม ปีนะฮะที่ตัวเองพากย์เรื่องแรกนะฮะอย่างสายไม่ลับ คังคังโป้ยโป้ยใช่ไหม
สายไม่รับคังคังโป๋ย แล้วก็ขอปิดฉากเพียงเท่านี้นะครับพี่โตบอกหรือว่าอาจจะก่อนสงกรานต์สำหรับเหตุผลที่เลิก
สำหรับเหตุผลที่เขาเลิก